อ้าว มาที่ศาลสาธุ นี่ผ่านประจำ นี่นี่มีมีมีเซียมซีด้วย ถอดรองเท้าก่อน ปู่ฤาษีนารอดอ่า นะฮะ เส้นบ้านอะไรก็ไม่รู้จำชื่อบ้านไม่ได้ อ่าตอนนี้ก็คือ อ่า เจ้าพ่อขุนด่านเจ้าพ่อทองทองดำเจ้าพ่อขุนด่านนครบาลอืมนี่อ่ะสาธุสาธุมาขอโชคขอลาภนะ มีแล้วเราจะเอา ทำบุญที่ไหนมาเนี่ย ไม่มีที่หยอด สาธุ โอ้แต่มีเลขให้อย่างนั้นตัวอื่นตัวอื่นหลุดหมดแล้ว มีหก มีหกเก้าห้าหกเก้าห้า ตัวนี้อะไรวะเนี่ย ตัวนี้มันห้าอะไรก็ไม่รู้นะ นี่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 ดูดิ สามห้าอะไรก็ไม่รู้นี่ อืม สามห้าอะไรก็ไม่รู้มันหายไปแล้ว สามห้าห้าเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นสามห้าห้าเปล่าก็ไม่รู้ อ๋อ แต่ตัวนี้มันอืมโอเคตัวนี้มันห้าอย่างเดียว อ่ะสาธุแล้วไปขอโชคเขาเล่าตรงนี้ก่อนไม่มีที่ ไม่มีที่จุดธูปด้วย อ่า สาม ปึ๊บ อืม เออ เจ้าพ่อขุนด่านเจ้าพ่อทอง ทองดำ เจ้าพ่อขุนด่านนครบาลสามเจ้าพ่อนั่นนี่สาธุลูกมาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี หน่อยนะ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนี่ย อืม อ่าตัวแรกได้มาเอาอะไรกัน ตัวแรกได้มาเป็นห้านะครับอืมห้า มีสองงาน สวยด้วยนะมันห้า หล่นไม่แล้วครับ อ้าวทำไมมันเป็นสองตัวเออหนึ่งสี่ เออหนึ่งสี่ งั้นเราก็เอาห้าหนึ่งสี่พอแค่นี้จบรู้เรื่องสาธุ สาธุ อืม สาธุสาธุอืม ไม่เชื่อ เดี๋ยวเราไป แล้วมาขอนี่ ฤาษีก่อนปู่ฤาษี สาธุนี่ ตรงวัดห้วยโจดเนี่ยตรงนี้ตรงข้ามกับวัดห้วยโจด เออก่อนถึงน้องกรุง สาธุโอฤาษี ฤาษีนารอดเคยได้ยินนะฤาษีนารอดนะ นะ ปู่ฤาษีนารอดได้ตัวไหนน้องวันนี้ ปู่ฤาษีมีหัวอะไรเด็ดๆบ้างปู่ฤาษี โอ้มีตัวนี้หล่นลงมา อืม อะไรวะเนี่ย อ่ะ หกเก้าห้าตัวนี้หกเก้าสี่ หกเก้าสี่สาธุสาธุ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ จำไหม นั่นมีรถบีบแก๊สปิ๊ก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 นะศักดิ์สิทธิ์นั่น สาธุงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี่นะปู่นะ ปู่นะ มันเลขอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นหนึ่ง ใช่ไหมหนึ่งหนึ่ง ปิ๊กปิ๊กปิ๊กแล้ว ปู่หน้าแม่นๆนะปู่นะ ปู่หน้าแม่นๆเลยนะปู่นะ ห้าอีกแล้ว ห้าครับตรง ตรงก็หวยต่อเตี้ยแล้วครับหวยต่อเตี้ยก็หนึ่งห้าแล้วครับผม หนึ่งหมื่นก็ไปสองห้าสองตรงหวยต่อเตี้ยเลยสาธุโอ้ดีใจจัง อืม ปู่ได้ซื้ออะไรมาถวาย อืมสาธุสาธุ อืม ร้านอยู่ติดกันเลย นะ เจ้าพ่อดำ สร้าง นี่ ศาล พ่อทองดำอืม อืมอืม บ้านห้วยโจดนะตรงนี้ บ้านห้วยโจดบ้านห้วยโจดโอเคแค่นี้แหละครับพี่น้อง